สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amy Lifestyle นิวซีแลนด์นะคะเพื่อนสบายดีกันนะคะ วันนี้นะคะเอมีข่าวมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการยื่นวีซ่านะคะ เพราะว่าตอนนี้มีการอัปเดตออกมาจาก Immigration นะคะ เกี่ยวกับระยะเวลาในการพิจารณาวีซ่าแต่ละประเภทค่ะ มาฟังกันเลยนะคะว่ามีวีซ่าอะไรบ้างแล้วก็มีระยะเวลาในการพิจารณาเท่าไหร่บ้างค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะประเทศนิวซีแลนด์กำลังจะเปิดประเทศวันที่ 31 กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ สิ้นเดือนนี้แล้วนะคะ ก็มีหลาย ๆ คนนะคะกำลังที่จะยื่นวีซ่าเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่านักเรียน วีซ่าทำงาน วีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ก็มีหลาย ๆ คนนะคะ ยื่นกันเข้ามาเยอะมาก ๆ นะคะ ซึ่งทำให้มีการยื่นใบสมัครกันเข้ามาเยอะมาก ๆ นะคะ แล้ว Immigration นิวซีแลนด์ก็ไม่สามารถที่จะพิจารณาได้พร้อม ๆ กันในระยะเวลาสั้น ๆ พร้อมๆ กันด้วยนะคะ และทำให้มีการอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงระยะเวลาในการยื่นวีซ่านะคะ ซึ่งข่าวการอัปเดตตรงนี้นะคะ อ้างอิงมาจาก ข้อมูลทางรัฐบาลนะคะ วันที่ 13 กรกฎาคมนะคะ ระยะเวลาในการพิจารณาวีซ่าตัวนี้นะคะ มีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะคะ คือสถานการณ์ปกติ สถานการณ์โควิด แล้วก็สถานการณ์หลังโควิดนะคะ ช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดก็ ค่อยๆที่จะดีขึ้นบ้างนะคะ บางทีก็ทรงตัวนะคะ อาจจะยังไม่ได้ดีถึงที่สุดนะคะ มีการอัปเดตนะคะ หลาย ๆ วีซ่าด้วยกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีวีซ่าอะไรบ้างค่ะ เราไปดูวีซ่าประเภทแรกนะคะ ที่มีการอัปเดตปรับเปลี่ยนระยะเวลาในการพิจารณาวีซ่ากันค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้นะคะระยะเวลาในการพิจารณาอยู่ที่ 4 เดือนด้วยกันค่ะ ตัวต่อมาเป็นวีซ่านักเรียนนะคะ มีระยะเวลาในการพิจารณาวีซ่าช่วงนี้นะคะ 53 วันค่ะ ตัวต่อมานะคะเป็นวีซ่า Partner of a New Zealand นะคะ อยู่ในประเภทที่สามารถทำงานได้นะคะ ระยะเวลาในการพิจารณาวีซ่านะคะ 3 เดือนค่ะ ตัวต่อมานะคะเป็นวีซ่าประเภท Partner of a New Zealand นะคะ สำหรับ ประเภท Resident Visa นะคะ ตรงนี้มีการพิจารณาวีซ่าอยู่ที่ 13 เดือนค่ะ ตัวต่อมานะคะเป็นประเภท Partner of Student นะคะ ที่สามารถทำงานได้นะคะ มีระยะเวลาในการพิจารณาวีซ่าตรงนี้นะคะ 80 วันค่ะ ตัวต่อมานะคะเป็นวีซ่าประเภท Partner of Worker นะคะ เป็นประเภทสำหรับคนที่ทำงาน Work Visa นะคะ ระยะเวลาในการพิจารณาวีซ่าอยู่ที่ 4 เดือนค่ะ ตัวต่อมานะคะเป็นประเภท Post Study Work Visa นะคะ เป็นวีซ่าที่เรียนจบที่นี่แล้วก็ได้รับวีซ่าทำงานต่อนะคะ ระยะเวลาในการพิจารณาวีซ่านะคะอยู่ที่ 20 วันค่ะ ตัวต่อมานะคะเป็นประเภท Permanent Resident Visa นะคะ คือเป็นวีซ่าเป็นประเภทการขอวีซ่าถาวรคนนิวซีแลนด์นะคะ ระยะเวลาในการพิจารณาตรงนี้นะคะอยู่ที่ 4 เดือนค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะเป็นการขอวีซ่าประเภท Accredited Employer Work Visa นะคะ คือการขอ Work Visa ที่มีนายจ้างรับรองแล้วนะคะ ระยะเวลาในการพิจารณาวีซ่าอยู่ที่ 20 วันค่ะ ก็ไม่นานเลยนะคะสำหรับคนที่ จะยื่นวีซ่าทำงานมาในประเภท Work ตัวนี้นะคะ Work ที่มีนายจ้างรับรองก็พิจารณาแค่ 20 วันเท่านั้นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการอัปเดตระยะเวลาการพิจารณาวีซ่าณ สถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ คือเขาจะมีการปรับเปลี่ยนอัปเดตการพิจารณาอยู่เรื่อยๆ ในช่วง สถานการณ์ของปัจจุบันนะก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณปัจจุบันนะคะว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะเป็นสถานการณ์ของโควิดนะคะ ก็ยังคงมีคนติดเชื้อในประเทศอยู่เป็นรายวันเยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ และประเทศนิวซีแลนด์กำลังจะเปิดประเทศสิ้นเดือนนี้นะคะ31กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ ก็จะทำให้ มีคนยื่นวีซ่ากันเข้ามาเยอะๆมากๆและหลายๆประเภทด้วยนะคะ ไม่ว่าจะวีซ่าท่องเที่ยวทำงานนักเรียนนะคะ เขาก็เลยมีการอัปเดตระยะเวลาในการพิจารณาวีซ่าให้ทราบกันคร่าวๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นการ วางแผนล่วงหน้านะคะ เตรียมล่วงหน้านะคะว่าเราจะต้องมีการยื่นวีซ่าล่วงหน้าก่อนเท่าไหร่นะคะ บางคนนะคะจะยื่นวีซ่านักเรียนนะคะ แล้วก็ติดต่อโรงเรียนแล้วอะไรนี้ก็จะได้ plan ถูกว่าเราจะต้องรีบยื่นล่วงหน้าก่อนเท่าไหร่ก่อนที่จะมีการเปิดเทอมเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่ได้ นายจ้างแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เตรียมตัวก่อนเดินทางได้ถูกด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ คนที่จะยื่นวีซ่าทำงานก็ต้องยื่นในประเภทที่จะต้องมีนายจ้างรับรองเรียบร้อยแล้วนะคะ จึงจะสามารถยื่นได้เนาะและระยะเวลาในการพิจารณาช่วงนี้ก็แค่ 20 วันเท่านั้นก็คือไม่นานนะคะ เพื่อนก็จะสามารถ เตรียมตัวก่อนเดินทางได้ทันนะคะ ข้อมูลวันนี้นะคะเป็นข้อมูลจาก Immigration ณวันที่ 13 กรกฎาคม 2022 นะคะ และเป็นข้อมูลที่อ้างอิงมาจากข้อมูลที่มีการยื่นวีซ่าจริงนะคะ แล้วก็มีระยะเวลาในการที่ได้รับเนี่ยตามจริงเนี่ยเท่าไหร่ ได้มีการประเมินจากระยะเวลาต่างๆ ที่มีคนยื่นวีซ่าเข้ามานะคะว่า จะได้รับวีซ่า ประมาณวันไหนเดือนไหนก็จะมีการมาประเมินระยะเวลาตรงนี้นะคะคร่าวๆนะคะว่าเราจะต้อง รอผลการพิจารณานานประมาณไหนนะคะ คลิปวันนี้นะคะก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังที่จะเตรียมตัวเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะยื่นวีซ่าทำงานนักเรียนท่องเที่ยวนะคะ ก็จะได้ plan ถูกนะคะว่า เราจะต้องเดินทางเมื่อไหร่ เราจะต้องยื่นวีซ่าก่อนที่เราจะเดินทางเมื่อไหร่ เพราะว่าจะต้องมีการ จองต่างๆนะคะ อย่างเช่นวีซ่าท่องเที่ยวก็ต้องมีการจองห้องพักนะคะ จองสถานที่ต่างๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ระยะเวลาในการรอวีซ่านะคะ การพิจารณาวีซ่าของวีซ่าท่องเที่ยวที่ค่อนข้างนานเลยนะคะ 4 เดือนด้วยกันเนี่ยนะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาจะรีบทำการอนุมัติวีซ่า ทำงานก่อนนะคะ เพราะว่าเขามีระยะเวลาที่การพิจารณาแค่ประมาณ 20 วันเท่านั้นเองนะคะ ส่วนวีซ่าอื่นๆที่ ยังไม่สำคัญมากเอคิดว่าเขายัง จะเอาไว้ที่หลังนะคะ เพราะว่าตอนนี้ เพิ่งเปิดประเทศนะคะ ก็ต้องการแรงงานเข้ามาอย่างเร่งด่วนก่อนนะคะ ก่อนที่จะ มากกว่าที่จะรีบรับนักท่องเที่ยวเข้ามา แต่ว่านักท่องเที่ยวก็รับเข้ามานะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจก็ค่อนข้างที่จะแย่แล้วนะคะ แต่ว่าระยะเวลาในการพิจารณาก็ค่อนข้างที่จะมากสักหน่อยนะ เพราะว่ามีการยื่นวีซ่ากันเข้ามาเยอะหลายๆประเภทนะ เพื่อนก็จะได้เตรียมตัวถูกและรอกันถูกนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ เอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไปด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วก็รออัปเดตข่าวอื่นๆอีกนะคะ ว่าเอจะมาอัปเดตข่าวอะไรให้เพื่อนฟังกันอีกนะคะ ก็ฝากกันติดตามกันยาวๆเลยนะคะ และสิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ เอไม่ได้เป็นเอเจนซี่ไม่ได้เป็นคนจัดหางานใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆให้ทราบตรงนี้กันก่อน ก็จะได้ไม่มาเสียใจนะคะว่าเอ๊ะเธอไม่ได้เป็นทำไมเธอไม่บอกเลยนะคะ ก็ยังไงก็ให้เพื่อนติดต่อบริษัทที่รับทำยื่นวีซ่ากันดีกว่านะคะ จะได้ข้อมูลที่ถูกต้อง100%ค่ะ วันนี้เอขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ และกลับมาพบกับเอใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย